โรงเรียนบ้านโคกสำราญ บริหารงานโดย นางประภัสสร มีชาญเชี่ยว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสำราญ และนายพิพัฒน์ ไผ่แก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสำราญ มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน
โรงเรียนบ้านโคกสำราญ ขอนำเสนอผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่ดี Good Practice การขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพ การเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินนานาชาติ PISA ระดับโรงเรียน โดยใช้นวัตกรรม เอส เอ พี อี Model ความสำคัญของนวัตกรรม เพื่อยกระดับคุณภาพการเสริมสร้างสมรรถนะนักเรียน ตามแนวทางการประเมินนานาชาติ PISA และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมรับการประเมิน PISA สองพันยี่สิบห้า จุดประสงค์และเป้าหมายการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อขับเคลื่อนการเตรียมความพร้อมรับการประเมิน PISA สองพันยี่สิบห้า สอง เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะกระบวนการคิดด้วยเครื่องมือชุดพัฒนาความฉลาดรู้ สาม เพื่อให้นักเรียนมีทักษะด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ด้วยระบบ PISA Style Online Testing สี่ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ด้านคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง ค้นปัญหา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน สิบแปด คน ยังขาดประสบการณ์ในการทำแบบทดสอบ ขาดทักษะกระบวนการคิด การอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ สอง นำสู่การปฏิบัติ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน สิบแปด คน ได้รับการเตรียมประเมิน PISA สองพันยี่สิบห้า ด้วยชุดพัฒนาความฉลาดรู้ ผู้บริหารคณะกรรมการดำเนินงาน ร่วมวางแผนการแก้ปัญหา และพัฒนาทักษะด้านต่างๆ ตามแนวทางการประเมินนานาชาติ PISA สาม การฝึกฝน คณะกรรมการที่ได้รับคำสั่งแต่งตั้งดำเนินการ ให้นักเรียนเข้าสมัครการใช้งานระบบ PISA Style Online Testing ครูทั้งสามโดเมน เข้าจองคิวระบบทำข้อสอบ PISA Style Online Testing จำนวน สี่ ครั้งต่อ หนึ่ง เดือน และบูรณาการนำเครื่องมือชุดพัฒนาความฉลาดรู้วิชาการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์อย่างต่อเนื่อง สี่ การวัดและประเมินผล คณะกรรมการดำเนินงาน ประชุมร่วมกับครูทั้ง สาม โดเมน ดำเนินการคัดเลือกแบบทดสอบตามแนวทางการประเมิน PISA มาสอดแทรกในข้อสอบวัดผลประเมินผล กลางภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ผลการดำเนินงาน หนึ่ง นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เข้ารับการพัฒนาให้มีทักษะด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ด้วยระบบ PISA Style Online Testing คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สอง นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เข้ารับการฝึกทักษะกระบวนการคิดด้วยเครื่องมือชุดพัฒนาความฉลาดรู้ครบทั้ง สาม กลุ่มสาระ สาม นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น คิดเป็นร้อยละ หกสิบ ประโยชน์ที่ได้รับ โรงเรียนบ้านโคกสำราญ ได้นวัตกรรม เอส เอ พี อี Model ในการขับเคลื่อนการเตรียมความพร้อมรับการประเมิน PISA สองพันยี่สิบห้า
บ้านโคกสำราญเรายึดมั่นประจำใจ จะยิ่งใหญ่มันคงชั่วนิจนิรันดร์